รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปีใหม่ใกล้เข้ามาแล้ว นึกออกกันหรือยังว่าของขวัญสำหรับปีใหม่นี้จะเป็นอะไร CIY เทปนี้ขอชวนทุกคนมาทำคุกกี้ สาม แบบ สาม รสชาติ รับรองว่าของขวัญปีใหม่ชิ้นนี้จะน่ารัก แถมอร่อยด้วย ไปดูกันเลย มีใครกำลังรอของขวัญจากลุงซานต้ากันอยู่หรือเปล่า วันนี้นะครับเราจะมาทำคุกกี้เนยช็อกโกแลตทำเป็นของขวัญวันคริสต์มาสที่ทำเองได้ที่บ้าน ไม่ต้องง้อลุงซานต้านะครับทำวันนี้กินต่อได้จนถึงปีหน้าชูนา เดี๋ยวไปทำกันเลย ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้นะครับ ขนมเพื่อเป็นของขวัญในวันปีใหม่แบบนี้นะแนะนำเลยคุกกี้เนี่ยทำง่ายมาก ใครที่เริ่มทำขนมอบคุกกี้เนี่ยเหมาะมาก เพราะว่าส่วนผสมเนี่ยน้อยนะครับ ผสมอยู่ในอ่างผสมเดียว อบแป๊บเดียวก็ได้เป็นคุกกี้ละที่สำคัญนะครับ เก็บได้หลายวันด้วย เหมาะสำหรับทำใส่กล่องน่ารักน่ารักไปฝากเพื่อนๆ ไปฝากครอบครัว วันนี้เมนูแรกเลยเราจะมาทำคุกกี้เนยกัน คุกกี้เนยนะครับ ส่วนผสมน้อยมาก ลักษณะเนื้อจะเป็นสีครีมอ่อนๆ มีรสสัมผัสแบบกรอบนะครับ ส่วนผสมหลักของเขาเนี่ยก็คือเนยนั่นเอง เราใช้เนย สองถ้วยกับอีกหนึ่งส่วนสามถ้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมแล้วกัน ใช้เนย หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมเนาะ เนยนะครับจะใช้เนยสดชนิดจืด หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ทิ้งไว้ให้นุ่มก่อนที่จะเอามาทำนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลไอซิ่งเลย น้ำตาลไอซิ่งเนี่ยใช้ เก้าสิบห้า กรัม น้ำตาลไอซิ่งมีส่วนผสมของแป้งข้าวโพดที่ทำให้เนื้อสัมผัสของตัวคุกกี้เนยของเรามีความกรอบนะครับ เริ่มต้นของการทำคุกกี้ก็คือตีเนยกับน้ำตาลให้เข้ากัน ให้มันฟูเกลี่ยเข้าไปด้วย ให้เขาผสมเข้ากัน อ่า พอเนียนแล้วนะครับ เราจะใส่เกลือผงฟู กลิ่นวานิลานะครับ แล้วก็ไข่ขาวลงไปนะครับ เกลือเนี่ยครึ่งช้อนชา ผงฟูก็ครึ่งช้อนชาคือกัน กลิ่นวานิลาครึ่งช้อนชาเท่ากัน เราจะตีให้เข้ากัน ไข่ขาวเนี่ยใช้ประมาณ สามส่วนสี่ ฟองอ่ะงงอะดิ เนื้อไข่หนึ่งฟอง มีไข่เท่ากับ หกสิบ กรัม มีไข่แดงอยู่ ยี่สิบ กรัม มีไข่ขาวอยู่ สี่สิบ กรัม ถ้าใช้ไข่ขาว สามส่วนสี่ ฟอง จะได้ไข่ขาว สามสิบ กรัมนั่นเอง ตกลงว่า สามสิบ กรัมนะครับ ตีนิดเดียวนะครับให้มันให้มันเข้ากันเท่านั้นเองไข่ขาวเนี่ยนะครับจะไปเพิ่มความนุ่มนวลให้กับคุกกี้เนยของเราถ้าเพื่อนๆชอบคุกกี้เนยที่มีแต่ความกรอบเนี่ยก็ไม่ต้องใส่ไข่ขาวเมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเหลือแต่แป้งสาลีอเนกประสงค์อย่างเดียวเราใช้หนึ่งร้อยเก้าสิบกรัมหรือว่าสองถ้วยกับอีกหนึ่งส่วนสามถ้วย กวาดข้างอ่างผสมเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตีรอบสุดท้ายให้เข้ากัน เดี๋ยวเราจะเอาคุกกี้ของเราตัวแป้งโดเนี่ยใส่ถุงบีบอย่างนี้หัวบีบแบบนี้ คุกกี้เนี่ย ถือกำเนิดตั้งแต่ยุคสมัยที่มันมีเตาอบใหม่ๆคนทำเป็นแต่พวกเขาเรียกขนมเค้กก็เลยอยากจะลองเตาอบโดยการที่เอาขนมเค้กปั้นเป็นก้อนเล็กๆโยนใส่ไปในเตาอบปรากฏว่าออกมาเฮ้ยอร่อยว่ะจึงกลายเป็นที่กำเนิดของ คุกกี้นะครับแล้วทำมาถึงทุกวันนี้นั่นเองนี่ พอถึงขั้นตอนนี้นะเพื่อนๆอุ่นเตาอบไว้เลยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาล่วงหน้าก่อนอย่างน้อยสิบห้านาทีเนาะเดี๋ยวเราจะมาบีบตัวคุกกี้ของเราใส่ในถาดอบแบบนี้มีแผ่นซิลิโคนรองถ้าไม่มีแผ่นซิลิโคนก็ใช้พวกไอ้กระดาษไขแทนก็ได้นะครับใครรู้ไหมครับว่า คุกกี้เนยเนี่ยมันถือกำเนิดมาได้ยังไงในช่วงคริสต์มาส แม่บ้านชาวเยอรมันเนี่ยจะชอบแบบนัดรวมพลกับลูกๆหลานๆที่อยู่กันคนละที่คนละทางกลับมาทำคุกกี้เนยกันบ้านนี้ก็มีสูตรนี้ที่สืบทอดตกทอดกันมาทุกคนต้องมารับในช่วงของคริสต์มาสนะครับก็เลยกลายเป็นขนมที่คนเยอรมันเนี่ยกินกันมากทำกันมากทำกินเองที่บ้านด้วยในช่วงของวันคริสต์มาสก็เลย popular จนถึงทุกวันนี้เราก็เลยมีคุกกี้เนยกินกัน เท่านี้นะครับเอาเข้าเตาอบเลยที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาอุ่นเตาอบล่วงหน้าสิบห้านาที รับรอง ได้กินคุกกี้เนยแสนอร่อยอย่างแน่นอน เอาออกเลยนะครับครบเวลาแล้ว ทิ้งคุกกี้เนยให้เย็นบนถาดอย่างนี้นะครับห้านาทีเขาจะได้แบบร่อนออกจากตัวซิลิโคนของเราได้อย่างง่ายดายระหว่างที่รอคุกกี้เนยเย็นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำซอสช็อกโกแลตสำหรับ dip ช็อกโกแลตอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆชอบตั้งน้ำให้เดือด ละลายใช้เขาเรียกว่า indirect heat หรือว่าความร้อนไม่ได้ความร้อนโดยตรงนะครับเอาความร้อนจากไอน้ำมาละลายตัวช็อกโกแลต เมื่อช็อกโกแลตเราเริ่มละลายนะครับก็คนซะบ้างนะครับ ง่ายจริงๆเลย ขณะที่ช็อกโกแลตของเรากำลังเหลวได้ที่กำลังดีเนี่ยเอาคุกกี้ออกมาฐานคุกกี้จะออกมาเป็นสีเหลืองอมเข้มนิดๆแปลว่าเขาสุกได้ที่แล้ว dip ลงไป แล้วก็สะบัดช็อกโกแลตส่วนเกินทิ้งเพราะว่าช็อกโกแลตมีความเหนียวมากถ้าเราไม่สะบัดเนี่ยมันจะเคลือบกลายเป็นกลมๆอ่ะ พอ dip เรียบร้อยหมดแล้วนะครับพักในตู้เย็นให้ช็อกโกแลตแข็งตัวปุ๊บเดี๋ยวจัดใส่กล่องแล้วก็ชิมกันเลย สวยมากเลยอ่ะ ทำเองชมเองอุ้ย ชิ้นนี้ละกัน ผ่านความเย็นมาเรียบร้อยแล้วช็อกโกแลตเราเข้ารูปแข็งเหมือนเดิม อื้อหือ มันกรอบมันมีความหวานมันขมของช็อกโกแลต มันดีมากเลยเพื่อนๆดูข้างใน กรอบนอกนะแต่ข้างในเนี่ยอย่างที่บอก เราใส่ไข่ขาวไปปุ๊บมันทำให้มีความนุ่มอยู่ข้างในนิดหนึ่ง ทำคุกกี้ธรรมดาไม่ได้นะครับ CIY ทั้งทีเราต้องจัดของขวัญชิ้นโต ทำทั้งถาด ส่งของขวัญทั้งถาดจัดกันเลย โอ้โห เท่านี้นะครับคุกกี้เนยช็อกโกแลตสำหรับคริสต์มาสนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นไงล่ะคุกกี้เนยช็อกโกแลตสำหรับคริสต์มาสนี้ทำไม่ยากใช่ไหมล่ะครับเมนูต่อไปขอเอาใจคนชอบช็อกโกแลตแบบเนื้อๆเน้นๆจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับ